ผมบอกเลยนะว่าลามีนยามาลอ่ะ มีหนึ่งสิ่งที่เขาต้องผ่านไปให้ได้นะ ไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลนะเรื่องของผู้หญิงอ่ะผมพูดตรงๆเลย
อืม
โดยความที่เป็นดาวรุ่งและวัยรุ่นซึ่งเราเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเราเข้าใจเว้ยคือแบบ
อืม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 
อืมอืมอืม
นักบอลแบบเก่งๆอ่ะแต่ จะมาพังเพราะเรื่องเนี้ย
ตายผู้หญิง
เออนะตายผู้หญิงเยอะคือเราไม่ได้หมายความว่ายาเมาจะแบบเละเทะนะครับแต่ว่า อย่าลืมว่าบางคนเนี่ยพอมาถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนั่นฟังดูประหลาดนะหัวเลี้ยวหัวต่อกับเด็ก17แต่อย่าลืมว่าเขาก้าวขึ้นมาเร็วมากเอาเนี้ยตอนจริงคือแบบ
อืม
ยาเมาเนี่ยกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะ แบบระดับท็อปอ่ะคือผมว่าตอนนั้นที่ชาวเฟลิกได้ Golden Boy อ่ะเราก็ว้าวแล้วนะกับเบนฟิก้า
อืม
แต่นี่น่าจะเป็น Golden Boy ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์17 ปีแล้วได้ผมว่ายังไงก็ลามินยามาลได้อยู่แล้วผมพูดเลยผมกล้าพูดเลยว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่สิ่งที่จะตามเข้ามาครับชื่อเสียงเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างยามาลจะรับมือกับสิ่งนี้ยังไง อันเนี้ยคือสิ่งที่ลามินยามาลจะต้องทำให้ได้ย้อนกลับไปบาร์เซโลนาเคยมีนักเตะอัจฉริยะคนหนึ่งต่อจากเมสซี่คืออาซูฟาติจำได้ไหม เขาถูกแบบขนานนามว่าเฮ้ยเนี่ย
อืม
new เมสซี่ได้เบอร์10ไปสุดท้ายอาซูฟาติเจ็บแล้วกลายเป็นว่า
อืม
มาไบรตันไม่เกิดอะไรไม่เกิดเนี่ยผมว่ายาเมาเนี่ยผมรอดูทัศนคติคือผมไม่ได้หมายความว่าเขาทัศนคติไม่ดีนะแต่ผมก็อยากรู้ว่าพอเขามีความรักซึ่งเราเห็นข่าวมาแล้วว่าอ่ะเริ่มมีความรักแล้วว่า เขาจะ มีจุด เปลี่ยนผกผันแปรผันยังไงหรือเปล่าอันเนี้ยผมแค่อยากรอดูแต่ผมว่าเขามี
อืม อืม
potential เป็น world class แน่ๆจากการเล่นคือแบบปกติอ่ะเด็ก17เอาง่ายๆเวลาเราดูบอลเด็กเล่น
อืม
เด็กมันจะบ้าเลี้ยงเพราะเด็กเวลาเล่นฟุตบอลน่ะ mindset เขาว่าส่วนใหญ่จะว่า กูเลี้ยงเก่งกูเลี้ยงผ่านคือกูเก่ง เอาจริงมันจะเป็นแบบนี้แต่ยาเมาไม่ใช่แบบนั้นยาเมาคือแบบ mentality มันดีมาก คือ vision ในการจ่ายบอลแต่ละลูก4 assist 1ประตูในการเล่นยูโรครั้งแรกและ assist แต่ลูกโคตรเนียนเลย
อืม จริง
ลูกที่จ่ายให้นิโก้วิลเลียมยิงอ่ะเฮ้ย คือมันเล็งไว้แล้วนะครับ คือให้ตัวผู้เล่นของสเปนเนี่ยดึงมาหลอกมาแล้วนิโก้วิลเลียมยิงโคตรคม แล้วผมว่าเนี่ยแหละลามีนยาเมาเนี่ยแม่งจะเป็นนักเตะที่แบบสุดจริงๆประมาณนี้ครับ
เฉียบ
อืม โอเคอ่ะก็เดี๋ยวมาตามดูต่อแล้วกันนะครับลามีนยาเมานี่มันจะยังไงแต่ถามว่า ใช้คำว่านี่คือดาวรุ่งที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่เราเห็นมาได้เลยนะ อายุน้อยที่สุด
ใช่
ทำได้ถึง4แอสซิสต์แล้วก็1ประตูย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับไม่มีดาวรุ่งคนไหนที่ทำผลงานได้ดีขนาดนี้ผมยกให้นี่คือดาวรุ่งที่ดีที่สุดตลอดกาลของฟุตบอลยูโรเลยสำหรับลามีนยาเมา โหดจริงโหดจัดๆน่าดูมากๆเนี่ยในวัยที่แบบว่ากำลังโตเต็มที่ คุณแนทพอจะมีอะไรแนะนำน้องอย่างลามีนยาเมาไหมในกรณีที่แบบคุณเบนซ์ก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยว
อืม
จะไปเจอกับผู้หญิงไปเจอกับสาวๆแล้วก็อาจจะหลงระเริงแล้วก็หลง ผู้หญิงถ้าเกิดเป็นภาษาที่เราพูดหลังไมค์ก็จะติดนะครับ <chuckles>
อืมก็ฟลิกเขาเป็นคน
จะมีอาการแบบนั้นไหมครับ
ฟลิกก็เป็นคนเยอรมันมันเยอรมันมีความระเบียบตรงไปตรงมาถ้าไปทะเลถลายถ้าไปทำอะไรฟลิกเขาก็จัดการอะเยอรมันมันเฉียบขาดอยู่แล้วไง แล้วผมว่าเอาจริงๆคือนักฟุตบอลน่ะ
อืม
<chuckles> แล้วแม่งเป็นยุคสมัยใหม่เราจะไป เขาเรียกว่าไงเราจะไปให้มันเหมือนเมื่อก่อนสตั๊ดสีดำไม่ใส่หมวกเหมือนป๋ามันก็ไม่ได้ไงเบนซ์มันคนละยุคกันน่ะทุกวันนี้แม่งมี
อืม
IG อะ คุณแบบใส่เสื้อโค้งๆเท่ๆใส่หมวกฮิปฮอปแล้วแบบถ่ายรูปลงก็แสนไลก์200,000ไลก์ใช่ไหมมันก็เป็นกระสงกระแสคือนักฟุตบอลบางทีมันก็ตามโลก social แล้วก็บางคนปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เสพติดโลก social เหมือนกันน่ะ
อืม
ฉะนั้นเพื่อมันมีชื่อเสียงเข้ามาแบรนด์ต่างๆเข้ามานะครับ ไอ้เรื่องเหล่าเนี้ยจะไปห้ามให้มันไม่เกิดเลยมันก็ไม่ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือคุณต้อง ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันอยู่ในเคสของความ คือทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เสีย ชีวิตในการเล่นฟุตบอลฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างมีคุณภาพของคุณไปอะ คุณเห็นเมสันกรีนวูดของแมนยูไนเต็ดอะคุณเห็นแรชฟอร์ดไงล่ะ
อืม
นะครับก็ง่ายๆอะก็มีก็ได้แฟนสวยๆอะมีนักฟุตบอลคุณฝ่ามาถึงขนาดเนี้ยหรือการที่ใครสักคนจะมีพรสวรรค์ขนาดคุณน่ะนะครับอายุ16เพิ่งจะ17เล่นในยูโรได้ขนาดเนี้ยแน่นอนแหละสาวๆเข้าหาอยู่แล้วคุณเก่ง
อืม อืม
อืม
คุณดังมันก็ต้องมีคนเข้าหาแต่ คุณ manage พวกนั้นได้หรือเปล่าล่ะไม่ได้บอกว่าห้ามมีมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้มัน ไม่เสียไปอะ คุณยังมีเงินเยอะขึ้นไหมนะครับหรือว่าคุณจะมีสาวยังไงให้มันไม่เสียงานเสียการอะเรียนก็ยังไม่จบ
อืม
ต้องเรียนด้วยนะ ใช่ไหมเออนะครับหลายๆอย่าง
อืม ครับเป็นไงภาพอ่านหนังสือตอนอยู่ในแคมป์ทีมชาติสเปน
อืม
อืม
ไอ้แรชฟอร์ดมาใหม่ๆก็เหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนเด๊ะอืม
อืมเนี่ย ก็เหมือนไอ้เบนซ์บอกแหละก็คือมันน่าเป็นห่วงไงพฤติกรรมแบบดูเหมือนว่าหนอนหนังสือเด็กเรียนแล้วก็ดูเป็นคนเรียบร้อยด้วยนะดูเป็นคนไม่ได้กะล่อนน่ะครับสำหรับทางลามีนยามาลอะดูหน้าตาแบบว่าสาวน่าจะหลอกได้อะครับ
อืม
<chuckles>
เฮ้ยแต่ว่าก็ไม่แน่นะดูมันก็มีความ bad boy อยู่นะลองนึกภาพแบบน้องแบบดัดฟงดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดัดฟันเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดดัดนะ
ดัดฟัน
ดัดฟันดัดฟัน
ดัดฟันดัดฟัน ทำไฮไลท์ด้วยทำไฮไลท์ด้วย
เอาไฮไลต์
ก่อนมา
เรียบร้อย
เต้นกับนิโก้วิลเลียมไงเต้นกับนิโก้วิลเลียมเห็นปะล่ะอย่างเอาอ่ะ
เออ หน้า หน้าไอ้ Rashford ตอนเข้าวงการใหม่ๆอะตอนเบอร์39อะโอ้โฮคือแบบเรียบร้อยกว่านี้อีกเดี๋ยวคอยดู
อืมอืม
มันหลีกไม่พ้นหรอกเรื่องพวกเนี้ยแต่มันจะถูกคุมไว้ยังไง
อืม อืม
ความมีวินัยและความเป็นองค์กรที่แข็งมากของบาร์เซโลนามันจะคอยขัดเกลา แต่ถ้าสมมุติคุณกู่ไม่กลับบาร์ซ่าเขาก็ไม่ทิ้งหรอกเขาก็ปล่อยอยู่แล้ว
อืม อืม
คือเป็น Flick ด้วยอะใช่ไหมล่ะ
อืมก็ดีเนาะพูดถึงว่าพอ
อืม
ฟอร์มดีแบบนี้แล้วก็ผู้จัดการทีมเป็นฮันซี่ฟลิกด้วยในฤดูกาลต่อไปอย่างเงี้ยมันก็โอเคอะผมว่าน่า
อืม
จะโอเคนะสำหรับลามีนยามาลในการแบบ ในการเร่งฟอร์มของตัวเองในช่วง 2 ปีก่อนจะเป็นฟุตบอลโลก 2026 อะครับ ก็น่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากเขาอีกครั้งหนึ่งในบอลโลก
อืม
2026
อืม
แต่อย่าเหมือนเอ็มบัปเป้นะ
ใช่ๆ
ไม่ใช่ว่าแจ้งเกิดใน รายการยูโรแล้วก็ไม่แจ้งเกิดในบอลโลก แต่เอ็มบัปเป้นี่คือแจ้งเกิดในฟุตบอลโลก แต่ว่าในบอลยูโรไม่เท่าไหร่นะครับ หรือจะ
โอ้แย่มาก แย่มาก
แย่เนาะ
แย่มากแย่มาก
หรือจะเป็นแบบเรนาโตซานเชสนะ เรนาโตซานเชสตอนนั้นนี่
เออหายไปไหนแล้ววะเรนาโตซานเชสอะแม่งยังเคยเป็นแบบ
เกต โอ้โห
โรมา
เออ
คุ้นๆน่ะอยู่ไหนสักที่จำไม่ได้ละ
อยู่ในฝรั่งเศสนะเรนาโตซานเชส
โรม่าหรือนะฝรั่งเศสเหรอ
จำไม่ได้แล้ว
เออๆๆ
แต่ถามว่าเรนาโตซานเชสครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้เด่นเหมือนกับลามีนยาเมาแบบนี้นะ มันเด่นเป็นแค่เกมๆไป แต่ว่ามันไม่ได้เด่นแบบทุกเกมเหมือนลามีนอย่างเงี้ย ลามีนแม่งลงเล่น 7 นัด ลงเล่นทั้งหมดเลย เป็นตัวสำรองแค่เกมเดียวที่เหลือตัวจริงหมดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก็ตามนั้นสำหรับสเปน
อือๆๆ